สวัสดีครับแฟนเพจ Jimny Shop Thailand นะครับ วันนี้ผมรัฐแอดมินนะครับ ก็จะมารีวิวรถนะครับ ที่ทุกคนอยากจะรู้อยากจะเห็นว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็จะแนะนำว่ามันมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ในโมเดลของ Jimny ตัวใหม่นะครับ All Model ตัวใหม่ ก็จะมี Jimny ตัวนี้ครับ เรียกว่า Jimny ธรรมดาก็คือ JB64 JB64 นี่ครับ ก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ดูจากด้านข้างรถนะครับ จะไม่มีโปร่งล้อนะครับ โปร่งล้อสีดำตัวนี้นะครับ แบบคันนี้นะครับ ก็จังหวะว่ามีรถอยู่ 2 คันพอดีก็เลยจะเทียบให้ดู นี่ครับ ไม่มีโป่งล้อนะครับ อันนี้ครับจะเป็น JB74 เรียกว่า Jimny Sierra Jimny Sierra JB74 ก็จะมีโป่งสีดำๆตัวนี้นะครับ กับ Jimny ธรรมดาตัวนี้ JB64 ไม่มีโป่ง หลายคนอาจจะสงสัยว่าไม่มีโป่งแล้วมันเท่ากันไหม ไม่เท่านะครับ มิติตัวรถที่ไม่มีโป่งมันก็จะผอม ผอมโดยที่ผอมโดยตรงเพลานี้เพลาล้อนี้เนี่ยนะครับ นี่เพลาล้อตัวเนี้ย มันจะผอมตรงตั้งกับโป่งเลย ส่วนตัวนี้ 74 ถ้าเอาโป่งออกล้อก็จะยื่นนะครับ ไม่เหมือนกัน แล้วก็ออฟเซ็ตล้อ 2 คันเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ ออฟเซ็ตล้อต่างกันประมาณ 20 มิล เพลาล้อเนี่ยต่างกันประมาณ 1 นิ้ว ข้างละ 1 นิ้วนะครับ จะสังเกตง่ายๆว่าผอมเลยนะครับ แล้วก็ข้อ 2 ข้อ 3 ดีกว่าอ่ะโป่งล้อเพลา ข้อ 3 คือเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น Jimny ธรรมดาเนี่ยจะเป็นเครื่อง 660 cc เทอร์โบ Jimny JB74 Sierra จะเป็นเครื่อง 1,500 cc ระบบขับเคลื่อนเหมือนกัน เป็นตัวถังคัสซี body on frame เป็นคานหน้าหลังนะครับ สปริงเหมือนกันหน้าหลัง ภายในเหมือนกัน อุปกรณ์ของตกแต่งสามารถใช้ร่วมกันได้ มีแค่ล้อแม็กที่ไม่เหมือนกัน กันชนที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่ากันชนตัว 64 ตัวนี้ครับ มันจะวิ่งเข้าหาโป่งแบบนี้ กันชนเรียกว่าง่ายๆว่าสั้นกว่า แต่ 74 กันชนนี่ครับจะวิ่งเข้าหาโป่งแบบนี้ ก็จะมีความกว้างของกันชนตัวนี้กว้างขึ้น ของ 64 ก็จะสุดแค่ตัวนี้นะ นี่อยู่แค่หนึ่งนี้ 64 เรียกว่าสั้น สั้นอีกเป็นคืบอย่างนี้เลยนะ ต่อข้าง ส่วนตัวรถ โดยสมมาตรตัวรถเนี่ย แนวกระจังหน้าตัวเนี้ยคือเท่ากัน แนวกระจังหน้าเท่ากัน กระจกเท่ากัน หลังคาเท่ากัน หลายคนจะบอกว่ามันสวยต่างกัน ใช่ครับ มันคนละแบบคนละสไตล์ เราพูดง่ายๆภาษาแบบชาวบ้านก็เรียกว่า ตัวโป่งตัวผอม การตกแต่ง character รถก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วก็ตัวเนี้ยตัว 64 ในญี่ปุ่นเนี่ย เรียกว่า popular มากนิยมมาก เพราะว่าเขาผลิตใช้เองในประเทศเขานะ ไม่มีการส่งออก อยากได้เนี่ยต้องไปสั่งนำเข้ามาเอง นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น special นิดนึง ส่วนตัวนี้ 74 74 ตัวนี้จะเป็น worldwide นะ ส่งขายออกทั่วโลก แต่ต้องผลิตจากในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ตัวนี้ยังไม่มีผลิตประเทศอื่น ยังเป็นนำเข้าญี่ปุ่น ส่วนตัว 5 ประตูเนี่ย เป็นผลิตจากอินเดียนำเข้าอะไหล่ บางส่วนมานะครับ ตอนนี้เรายังไม่มี โมเดล 5 ประตูมารีวิวนะครับ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยอดใจรอนิดนึงนะครับ เราได้คิดโปรเจกต์ที่จะสร้าง JB 74 5 ประตูขึ้นมานะครับ แล้วตกแต่งพิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้นะครับ วันนี้ก็จะพาดูรอบๆการตกแต่ง คือสองคันเนี้ย ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สีเนี่ยเป็นสีเบจเดียวกันนะครับ เป็นสีเขียวทหารเหมือนกัน สีเดิม แต่การตกแต่งก็จะแตกต่างกันออกไป ตามความชอบนะครับ 64 คันเนี้ยก็จะเปลี่ยนชุดกันชนหน้ากระจังหน้าเปลี่ยนล้อเปลี่ยนช่วงล่าง ล้อก็จะเป็นแนวแนวแบบนี้นะครับ เดฟๆหน่อย เท่ๆหน่อยครับ สไตล์ญี่ปุ่นยุ่นๆ โอเคก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะมาแนะนำหรือมาคลิปอะไร ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม